สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมมาเป็นหมู่คณะครับไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะครับ ผมชื่อนายอำนาจปกคุ้มนะครับตำแหน่งนักพัฒนาชุมชนชำนาญการครับ ส่วนอีกท่านหนึ่ง
ผมสายันชิ้นหอมครับผู้ช่วยนักวิเคราะห์นโยบายและแผนครับ
ครับเราทั้งสองคนนะครับอยู่ในสังกัดของเทศบาลตำบลหนองมะโมงนะครับ ซึ่งมีอำนาจหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาชีพก็คือ
ส่งเสริมอาชีพครับ
ส่งเสริมอาชีพนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำหน้าที่เกี่ยวเรื่องของการส่งเสริมอาชีพนะครับ ในวิธีการที่เราสามารถทำได้ง่าย ๆนะครับ นั่นก็คือ
ประชาสัมพันธ์
ใช่ประชาสัมพันธ์แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ช่วย ในเรื่องของการ ส่งเสริมการตลาดนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ
การจำหน่ายสินค้า
ช่องทางการจำหน่ายสินค้านะครับ คุณสายันนี่เป็นวิทยากรนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ เป็นวิทยากร อันดับต้นเลยดีกว่านะครับของประเทศนะครับ
ก็มาให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้น้ำนะครับอย่างประหยัด
ครับ ครับ
นะครับมีประสิทธิภาพด้วยนะครับวันนี้มาติดตามรับชมกันครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะ คุณส้มก็จะพามาชมนะคะ อินทผลัมเนื้อเยื่อทานสดนะคะ พันธุ์บาฮีค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีนี้ ปลูกพันธุ์เดียวนะครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้คือปลูกพันธุ์บาฮีอยู่ แล้วก็อีก2ต้นน่ะจะเป็นพันธุ์โคเนซี่นะคะเพิ่งใช่ค่ะ
คนสี่
จะเป็นผลสีแดงนะคะเพิ่งจะเริ่มปลูกไปนะคะ2ต้นค่ะสำหรับอินทผลัมเนื้อเยื่อนะคะ
ค่ะ
ก็ของเราจะเป็นพันธุ์บาฮีสำหรับ ไว้ทานสดนะคะ อันนี้อายุน่าจะใกล้ครบ150วันแล้วนะคะ
อืม ต้นละ
150 วันนี่คืออะไรครับ
นับตั้งแต่วันที่ผสมจันทร์นะคะ
อายุห่วง
อายุเก็บเกี่ยว
ใช่อายุเก็บเกี่ยว ก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ
สวย
ลูกเขาก็จะมีลักษณะ ทรงกลมนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ
อันนี้คุณส้มผสมเกสรเองหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะผสมเองเลยค่ะตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ผสมจันทร์นะคะ
ผสมจัด
ใช่แล้วก็
แสดงว่ามีตัวผู้สิคะ
มีค่ะเรามีตัวผู้อยู่2ต้นนะคะ
อ๋อมีตัวผู้ไว้สองต้นไว้ผสมเพื่อได้ผลผลิต
ใช่เรามีใช่และไว้ผสมใช่ค่ะ
ตัวผู้ไว้สองต้นเหมือนเป็นพ่อพันธุ์เอาเกสรมาผสม
ตัวผู้พันธุ์กานามิค่ะกานามิเขียวกานามิกรีน
อ
อ้าวแล้วเอา
ค่ะ
ืม
กานามิมาผสมกับบาฮี
ได้ค่ะไม่กลายค่ะเพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นพันธุ์เนื้อเยื่อนะคะ
ไม่กลายเหรอ ไม่กลาย อ่า
อืม
เขาก็จะมีลักษณะเด่นจุดเด่นของเขาชัดเจน
ค่ะ
ก็จะไม่กลายพันธุ์อยู่แล้วเนี่ยค่ะ
ไอ้แล้วทำไมถึงเจาะจงปลูกบาฮี
คือบาฮีมันเป็นพันธุ์นิยมนะคะแล้วก็การทานสดเนี่ยของเขาก็จะมีรสหวานแล้วก็มีติดฝาดเล็ก
นิยม อืม
อืม
น้อยค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นที่นิยมของคนทั่วไปค่ะ
แล้วราคามันเป็นยังไงราคาขาย
ราคาขายก็อยู่ที่กิโลกรัมละ300 ถึง 400 บาทนะคะ ใช
อืม
อืม่
อันนี้ ราคา300-400สำหรับพันธุ์นี้นี่ถือว่าระดับเป็นเทียบแล้วระดับ
ก็คือน่าจะเป็นระดับกลางนะคะ
ระดับ
ระดับกลาง
ใช่ใช่
เอามีถูกกว่านี้อีกวะ
มีค่ะ
เหรอ
อืม
ใช่ค่ะ
อ๋อมีพันธุ์อะไรที่ราคาถูกกว่านี้
มี ก็จริงๆก็เป็นพันธุ์บาฮีแหละแต่ว่าเราจะเลือกตามลักษณะไซส์ลูก
อ๋อ
เราจะวัดตามขนาดลูก
อืม
คือถ้าเป็นจัมโบ้ก็จะ ราคาสูงนิดนึงแล้วก็เป็นชายลูกใหญ่แล้วก็เป็น
ถ้าลูกใหญ่ ลูกใหญ่ราคาแพงลูกเล็กราคาถูก
ชายราคาแพงลูกเล็กก็จะราคาถูก
อ๋อ
มีเล็กมีกลางแล้วก็มีใหญ่
อืม
อันนี้ก็ขนาดไซส์กลางนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่อันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ300ค่ะ
อืม
อืม
ใช่
แล้วลักษณะการให้น้ำของสวนที่นี่เป็นไงคะ
คือของเราจะใช้วิธีเราจะมีคันนิดนึง
ค่ะ
ทำคันเดี๋ยวดูที่คันนะครับ
ใช่ทำคันนิดนึงใช่
อันนี้
นี่ก็จะเป็นคัน
คือ เป็นคัน
การสร้างคันขึ้นมาแล้วก็
รอบ
คันรอบวงค่ะทำเป็นวงรอบต้น
รอบต้นเนาะ
ต้น
แล้วเราก็
อย่างเงี้ย
ให้โดยสปริงเกอร์หรือว่าน้ำหยดหรือว่า
จะ จะเป็นให้เป็นสปริงเกอร์เป็นแบบว่าสายยางเป็นน้ำเขาเรียกว่าลาดลงเลย
ละอ๋อ
ใช่ลาดลงก็คือให้น้ำเขาขังอยู่ในบริเวณเนี้ย
ให้น้ำขัง
ใช่
ให้น้ำขังอยู่ในคูที่เราสร้างขึ้นมา
ใช้ให้น้ำขัง ใช่ในคูที่เราสร้างวงขึ้นมา ศัตรูพืชจริงๆเขาก็มีอย่างเป็นเพลี้ยนะคะ
เป็นเพี้ย
เป็นเพลี้ยแล้วก็เป็นด้วงแรด เราก็จะใช้วิธีใช้น้ำส้มควันไม้กับสารใช้สารชีวพันธุ์ก็คือพวกเมทาเลเซลอะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็สารพวกบิวเรียผสม
น้ำส้มควันไม้ บิว
กับน้ำแล้วก็ฉีดพ่น
อืม
เพื่อไม่มีสารตกค้างต่อผู้บริโภคเลย มั่นใจได้เลยค่ะ100%
อืม
ใช่ค่ะ
เวลาฉีดพ่นที่ต้นหรือว่าฉีด
ไม่ค่ะที่ คือถ้าเราเจอเพลี้ยในลูกอย่างเมื่อกี้เนี้ยเราก็ใช้วิธีมีเครื่องฉีดพ่นแต่ว่าสารที่ใช้เนี่ยจะเป็นพวกน้ำยาล้างจานซันไลต์กับน้ำส้มควันไม้
ก็คือฉีดพ่นไปที่ผลเลย
ใช่แล้วใช่ไปที่ผลได้ค่ะแล้วก็รอให้มันแห้งนิดนึง
แล้วถึงจะคุมอีกที
ใช่ ใช่ถึงจะคุมอีกทีแต่ก็มีน้อยค่ะมีน้อยจัดไม่เยอะ
น้ำยาล้างจานนี่ใช้เพื่อ
น้ำยาล้างจานเป็นการล้างนะคะ ล้างชะล้าง
อืม
ชะล้างอาจจะมีเชื้อราติดอยู่บริที่ลูกจะมีรอยดำๆอย่างเงี้ย
อืม
เป็นการล้างลูก
อืม
ใช่แล้วมันปลอดภัยด้วย เพราะกว่าจะเก็บเนี่ยผู้บริโภคก็ปลอดภัยแล้ว ค่ะ
อืมแล้ว20
ปลอดสารเคมี100%เลยไม่มีใช้เคมีเลย
คือสารเคมีเราก็ใช้บ้าง
ใช่ป่ะ
ใช้บ้างแต่ทีเนี้ย ระยะเวลาที่เราใช้ กว่าที่จะมาถึงผู้บริโภคเนี่ย มันเขาเรียกว่ามันหมดสารไปแล้ว
อืม
มันใช้ระยะเวลาที่ยาวนานค่ะ
อืม
สารเคมีที่ใช้ก็อาจจะเป็นอย่างปุ๋ยอย่างเงี้ยค่ะปุ๋ยเคมีทั่วไปนี่แหละค่ะ
เคมี ครับ
ค่ะอย่างอื่นก็ไม่มี
อืม
ใช่
พื้นที่ที่ปลูกนี่ทั้งหมดกี่ไร่
พื้นที่ตรงนี้ประมาณสัก2 งานได้
สองงาน
ไม่ถึง1 ไร่อะค่ะ
ไม่ถึงไร่นะ
ไม่ถึงไร่ค่ะ
อันนี้แบบทำแบบ
เนี่ยค่ะทำแบบว่า
เน้นๆมากเลยถ้าจะเรียกว่าเกษตรปานีตก็ได้มั้ง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เนาะ
คือ
ก็ <coughs> เท่าที่มองดูเนี่ย
คือเราดูแลพอกำลังเห็นเนี่ยก็จะเป็นถุงสปันไว้กันแมลง เนี่ย
อ๋อใหญ่สวยงามเลยค่ะช่อหนึ่ง
เนี่ยนี้จะเป็นการแมลงค่ะ
เขาเรียกเป็นช่อไหมอย่างนี้
ใช่เป็นทลาย
เป็นทลาย
เป็นทลายทลาย
ใช่ เป็นทลาย เป็นหนึ่งทลาย
ยินเดียวสองครับ
อันนี้ประมาณกี่วันแล้วคะ
อันนี้ รู้สึกจะ อันนี้ มีนาเมษาร้อยประมาณ130ได้
130
ใช่
ก็เหลือประมาณ20วัน
ใช่ใช่
อยู่ประมาณ130นับ
ใช่
ใช่
จากวันผสมเนาะ
ใช่นับจากวันผสม
อันนี้เขาก็กำลัง จะเขียวจะกลายเป็นเหลือง
กำลังใช่กำลังเขียว
กำลังแล้ว แต่ว่าถือว่าเป็น
ยังมีเขียวติดบ้างเพราะยังไม่ได้อายุเขา
ลูกใหญ่มองดูแล้ว
ใช่ใช่
ลูกเขายังไปได้อีกเนาะ
ใช่ใช่
สมบูรณ์นะ
สมบูรณ์
สมบูรณ์
ถือว่าสมบูรณ์
สมบูรณ์ดูแล้ว
แล้วก็แต่ละช่อนี่ให้แต่ละลูกผลผลิต
เต็มเต็มมาเลย
ขนาดมันสม่ำเสมอ
เต็มเต็มมาก
อันนี้น่าจะประมาณ เกือบ10 โล <laughs> ได้ไหม7-8 โลได้เนี่ยค่ะ ใครสนใจยกจั่นก็
ตีสัก7 โล7 โลนี่เท่าไหร่เนี่ยเต็มจัดเนี้ย
ใช่7 โล ถ้าจั่นนี้ก็ประมาณ
ร้อย
มันตาย2,000
เกือบประมาณ2,000ใช่
เหมาะเป็นของฝากนะบางที
ใช่ใช่เหมาะเป็นของฝากเลยค่ะ
ยกไป
มัน
ยกได้
เลย
เป็น
เลย
น้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวอ่ะ
ใช่
ยกไปเลยทั้งจันนะคะ
คือ เวลาทำงานเหนื่อยๆมาเย็นกินไปสักสอง
ค่ะ
ก็ให้พลังงานด้วยใช่
เมล็ดเนี่ย มันจะชื่นใจ
ใช่ช่วงนี้ให้เป็นของฝาก ค่ะที่คุณส้มได้รางวัลเกษตรกรดีเด่นมาก็อยากให้เล่าให้ประสบการณ์ที่ได้รับรางวัล 2 ปีซ้อนเนาะ
อ่า ค่ะ
ปี 2564 แล้ว
506
65
ใช่ค่ะใช่
ค่ะ ได้เป็นประสบการณ์ให้ท่านผู้ชม
ค่ะ คือจริงๆนะคะคือทางต้องขอขอบคุณสำนักงานเกษตรอำเภอหนองมะโมงนะคะที่เล็งเห็นนะคะในความตั้งใจความมุ่งมั่นของเกษตรกรท่านหนึ่งก็คือของตัวดิฉันเองนะคะก็เลยสำนักงานเกษตรอำเภอหนองมะโมงก็เลยเข้ามาแนะนำแล้วก็มี เลยถามว่าความสนใจว่าจะส่งเข้าประกวดนะสาขาพืชสวน ทีนี้ปี 2564 ก็เลยส่งเข้าประกวดในสาขาพืชสวนค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็มีการทำพวกปลูกกล้วยนะคะพวก มะละกอแต่ตอนนี้ไม่ได้ทำมะละกอแล้ว ก็จะมีอินทผลัมเป็นพืชหลักเลยนะคะที่เราใช่ค่ะ แล้วกว่าจะ ให้ผลผลิตได้เราก็ใช้ ความมุมานะความอดทนนะคะ หลายอย่างมากค่ะแล้วก็ได้รางวัลที่2นะคะสาขาพืชสวน ก็เป็นแรงบันดาลใจให้สำหรับ หลายๆท่านนะคะที่มีความมุ่งมั่นความตั้งใจนะคะก็อยากให้ ต่อสู้แล้วก็อดทนแล้วก็ขอให้รักใน การทำเกษตรจริงๆแล้วก็ ให้ความใส่ใจต่อผู้บริโภคอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยใช่ค่ะ
อืมอันนี้เป็นเหตุผลที่ว่าพยายามหลีกเลี่ยงในการใช้สารเคมีให้น้อยที่สุด
ใช่ค่ะใช่ค่ะให้น้อยที่สุดใช่ค่ะ
อ่า ใช้สารอินทรีย์ในการ
ใช่
กำจัดศัตรูพืช
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม เดี๋ยวถามย้อนอีกนิดนึงครับ ทำไมถึงเลือกที่จะมาปลูกอินทผลัม ทั้งที่เคยปลูกอย่างอื่นมาแล้ว
อ่า ค่ะจริงๆอ่ะพื้นที่
อย่างอื่นมันเทียบกันแล้วมันเป็นยังไง
จริงๆแล้วเมื่อก่อนเราทำพืชไร่
อืม
เราปลูกอ้อยปลูกข้าวโพด นะคะแต่ทีนี้เราก็เลยมองว่าการทำอ้อยการทำข้าวโพดบางทีมันขึ้นอยู่กับราคาของเขาเรียกว่าไงอะเถ้าแก่
อืม
เนาะ
ใช่
เราไม่สามารถกำหนดราคาเองได้ใช่
คือ ราคามันขึ้นอยู่กับพ่อค้าคนกลาง
ใช่ใช่ค่ะและอีกอย่างหนึ่งเราก็ชอบ ในเรื่องของพืชสวน
อืม
คือเดิมทีเนี่ย พ่อของส้มเองเนี่ยก็คือเขาเป็นครูเกษตร
อืม
เขาเป็นครูเกษตรแล้วเมื่อก่อนเนี่ยคือเขาชอบปลูกมะม่วงปลูกพวกผลไม้อะไรเนี่ยเยอะแยะ
อืม
เราเห็นมาตั้งแต่เด็ก
อืมอืม
เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราแบบว่าเราอยู่ตรงนั้นมาใช่เราซึมซับ
อืม
เราก็เลยแบบเฮ้ยอย่างน้อยอ่ะพ่อไม่อยู่แล้ว เราก็เลยแบบเออสร้างปณิธานที่เขาเคยทำไว้อ่ะ
อืม
ปลูกพืชปลูกมะพร้าวปลูกอะไรเล็กๆน้อยๆที่มันเป็นพืชสวน แล้วตรงนี้มันก็สามารถเป็นพืชเศรษฐกิจได้ด้วย
อืม
ใช่ก็เลยสนใจที่จะปลูกอินทผลัมและอีกอย่างหนึ่งมันเหมาะในสภาพพื้นที่ของเรา
อืม
และอย่างเราก็มีแหล่งน้ำด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
อืม
หันมาทำปลูกพืชเศรษฐกิจ
แล้วต้อง
อืม
ใช่
มีการปรับดินอะไรก่อนไหมคะ
มีค่ะมีการตรวจค่ะ
มีการ
มีการตรวจดินไปให้กับสำนักงาน พัฒนาที่ดินนะคะส่งตรวจ
อืมว่าเหมาะ
ค่ะว่าใช่ว่าเราต้องมีคุณค่าดินเท่าไหร่อะไรเงี้ยต้องมีอะไรเพิ่มทีนี้เราก็เลยโดยแปลงเนี้ยไม่ได้ปลูก
อิน ใช่
พืชอะไรเลยจริงๆเป็นที่ว่างเปล่า
อืม
อืม
เป็นที่ว่างเปล่าแล้วเราก็ใช้ดินมาถมมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะปรับเกลี่ยพื้นที่
อืม
ค่ะ แล้วเราก็เนี่ยเริ่มปลูกอินทผลัมเพราะว่ามันมีพื้นที่ประมาณแค่2 งาน <laughs> มันไม่เยอะมาก
อืม
ใช่ ใช่ค่ะ
อยู่ใกล้บ้านด้วย
ใช่อยู่ใกล้บ้านด้วย
ตรงเนี้ยอยู่ใกล้ที่พัก
คือเช้ามาก็มาเดินดู
อ่าดูแลง่ายทั่วถึง
ใช่ทุกเช้าดูแลใช่ทั่วถึง
ดูแลง่ายทั่วถึงผลผลิตมันก็ถ้าเทียบต่อไร่แล้วก็ถือว่าเยอะอะ
ใช่ค่ะคือ ค่ะ
เนาะเทียบต่อไร่แล้วถือว่าเยอะแล้วผลผลิตดีเต็มเม็ดเต็มหน่วย
เราก็เลยปรับเปลี่ยน ใช้ วิถีจากพืชไร่มาเป็นพืชสวน นั่นแหละค่ะและอีกอย่างหนึ่งคือก็
อืม
ทำไปศึกษาไปด้วย
อืม
ใช่ เป็นประสบการณ์ในชีวิตเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชอบด้วย ค่ะ
ชอบกินด้วยปะ
มัน กินกินด้วยค่ะเพราะมันมีรสชาติหวานกรอบ <laughs> ใช
กินด้วย ไม่งั้นจะบอกลูกค้าไม่ถูกยังไงต้องลอง
่ใช่ใช่ต้องลองต้องลองเอง
เออ
ไงก็ต้องผ่านเทสเราก่อนเนาะ
ครับครับ
ค่ะ
คือถ้าเกิดว่าเรากินได้สมมติว่าเวลาลูกค้ามาดูปุ๊บเราเด็ดให้กิน เราเด็ดกินเองเนี่ยสดๆเนี่ยเขาต้องเชื่อว่าเอ้ยมันต้องปลอดภัยไม่งั้นเจ้าของสวนไม่กินหรอกใช่ป่ะอย่างนี้เราก็ขายได้
กินเอง สดสด ใช่ใช่ ใช่ งั้น ต้องลอง ช่องทางการติดต่อของฟาร์มนะคะก็จะเป็นเพจนะคะ
เลย
คุณส้มฟาร์มชัยนาทค่ะแล้วก็
ครับผม ฟาร์ม แฟนเพจคุณส้มฟาร์ม
แฟนเพจ คุณ
ชัยนาทเนาะ
ใช่ค่ะคุณส้มฟาร์มชัยนาทแล้วก็
ครับ ครับ
ID Line นะคะ
ครับ
ค่ะS ค่ะ
ครับ F
O
O
M
M
K
K
O
O
M
M
แล้วก็ ZA ค่ะ
Z A
ค่ะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะ
ครับ
095
095
629
629 2821 นะครับ
2821 ค่ะ ค่ะ แล้วก็สามารถค้นหาใน Google Map นะคะ เส้นทางถ้าไม่รู้จักก็คือ
Google Map เนาะ
search คำว่าคุณส้มฟาร์มชัยนาทค่ะ
search หาว่า
คุณส้ม
คุณส้มฟาร์มชัยนาทนะครับใน Google Map ได้เลยนะครับสำหรับท่านที่อยากเข้ามาชิมนะครับเข้ามาชิมที่สวนก่อนที่จะซื้อ
ชัยนาทใช่ค่ะ ไปคุณหมดได้เลยค่ะ ใช่ค่ะ เข้ามาชิมเข้ามาชม
เนาะ
ได้เลยค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณส้มมากนะคะที่มาแนะนำฟาร์มสวยๆ
ค่ะ
อินทผลัมบรรยากาศดีๆ ถ้าท่านใดสนใจติดต่อทางเจ้าที่ก็จะมีคลิปอยู่ข้างล่างพร้อมเบอร์โทรค่ะ ก็ติดต่อมาได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ทางสวนเรานะคะ เรามีบริการส่งทั่วไทยเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็คือ 1 กิโลแรกนะคะ เราคิดค่าส่ง 50 บาท
ครับ
แต่นะคะ แต่ถ้าสั่ง 2 กิโลขึ้นไปนะคะ คุณส้มฟาร์มชัยนาทส่งฟรีค่ะ
เพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะใช่ค่ะอย่าพลาดนะคะใช่ค่ะ
อย่าสั่งโลเดียวนะครับ สั่งสัก2 โลขึ้นไป
2โลส่งฟรีนะคะ 2 โลขึ้นไปส่งฟรีค่ะ
ครับก็ส่งฟรีนะครับขนส่งเอกชนหรือไปรษณีย์
เป็นเอกชนค่ะ
เอกชนด้วย
ใช่ค่ะ
รวมกันมาซื้อหลายๆโล
โอเค ปลอดภัย
หลายๆโลรวมกัน
หลายๆโล
ปลอดภัยแน่นอนปลอดภัยแน่นอนครับ
ได้ใช่ ถ้าสมมุติว่าสำนักงานอย่าง ใครทำงานอยู่ที่สำนักงานสามารถรวมมาได้แล้วคุณส้มสามารถส่งไปให้ได้เลยค่ะ ใช่
ครับ
ใช่
ในสวนคุณส้มกันค่ะ
อันนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าเวลาเปิดปุ๊บสามารถเด็ดชิมได้เลยค่ะ เพราะว่าปลอดภัยนะคะ เพราะเรา ไม่ได้ใช้สารอะไรเลยนี่ค่ะ เด็ดจากต้นสดๆเลยค่ะ วิธีการชิมนะคะ เราจะจับ ลูกแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะกัดกินมุมขวาง
จับแนวนอน
จากแนวนอนแล้วก็กินแนวขวางเนี่ย
กินแนวขวาง แนวนอนอะไร
ได้ยินเสียงความกรอบไหมคะ
ลองค่ะ
ลองเดี๋ยวลองนะคะ
ค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
หวานมาก
อันนี้ขออนุญาตให้ตากล้องก่อนนะคะตากล้องลองก่อนต้องลองด้วยค่ะลองด้วยกันค่ะ
ไม่เชื่อมั่นใช่ไหม
ไม่อะไรได้ยินเสียงตากล้องไหมคะ
ปลอดภัย
พี่ส้มลองขอโทษนะ
ต้องเปลี่ยน ลูกใช่
อันนี้นะคะเดี๋ยวลองดูนะคะ กรอบค่ะ
กรอบหวาน
กรอบหวาน
เป็นไงคะ
ไม่ติดฝาดแล้วค่ะอันนี้ไม่มีฝาดนะคะ
ค่ะ
หนังว่าได้ที่แล้ว
ค่ะได้ที่แล้วใช่ใช่
เดี๋ยวขออนุญาตให้คุณ
ค่ะได้เลยค่ะ
แก่จัดจริงๆ
ใช่หวานจริงเนาะ
แล้วหลวงอันนี้โตใช่ไม่ติดฝาดเลยค่ะ
ติดฝาแทบไม่ติดฝาเลยจริงๆหวานมาก
หวานหวานชุ่ม